วิธีการต่ออายุกรมธรรม์บนแอปพลิเคชันแฟร์ดี 1. ไปที่หน้าแรก จากนั้นกดพร้อมต่ออายุ 2. ระบบจะแสดงรายละเอียดของงานพร้อมต่ออายุ จากนั้นกดรายละเอียด 3. ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของรายละเอียดรถยนต์ จากนั้นเลือกเบี้ยที่ท่านต้องการต่ออายุ โดยสามารถเลือกเปรียบเทียบสูงสุด 4 รายการ จากนั้นกดทำรายการต่อ 4. ตรวจสอบรายละเอียดของท่านให้เรียบร้อย เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลมีความถูกต้อง จากนั้นกดออกใบเสนอราคา 5. ระบบจะแสดงหน้าใบเสนอราคา ตรวจสอบรายละเอียดความถูกต้องอีกครั้ง จากนั้นกดทำรายการต่อ 6. ระบบจะแสดงรายละเอียดทุนประกัน ราคาเบี้ย ค่าการตลาด ของบริษัทที่ท่านเลือก จากนั้นกดแจ้งงาน 7. อ่านข้อกำหนดก่อนการขอเอาประกันภัยให้เรียบร้อย จากนั้นกดรับทราบและยอมรับ
8. ตรวจสอบเอกสารประกอบการต่ออายุให้เรียบร้อย จากนั้นกดทำรายการต่อ
9. ระบบจะแสดงหน้าข้อมูลกรมธรรม์กรุณาตรวจเช็คความถูกต้องของข้อมูลลูกค้าที่อยู่หน้ากรมธรรม์รายละเอียดกรมธรรม์และที่อยู่จัดส่งกรมธรรม์ให้เรียบร้อย จากนั้นทำเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันข้อมูล จากนั้นกดทำรายการต่อ ในส่วนนี้ข้อมูลลูกค้าและเอกสารสำคัญจะเชื่อมกับกรมธรรม์เก่า ท่านไม่ต้องกรอกเพิ่ม 10. ระบบจะแสดงหน้าการชำระเงิน ท่านสามารถเลือกงานผ่อนชำระ วิธีการจ่ายเงิน และรูปแบบการจ่ายได้เลย 11. ตรวจสอบรายละเอียดการชำระเงินอีกครั้ง จากนั้นกดชำระเงิน 12. กดชำระเงิน 13. การต่ออายุกรมธรรม์ของท่านสำเร็จเรียบร้อยแล้ว บริษัทแฟร์ดีจะใช้เวลา 1 วันทำการ เพื่อส่งเรื่องเข้าบริษัทประกัน ลูกค้าจะได้รับความคุ้มครองทันทีที่การส่งเรื่องสำเร็จ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ติดต่อ Line @FairDeePlus ติดตามข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆ จากแฟร์ดีได้ที่เพจ Facebook Fairdee Thailand